ต้นโอลีฟไม้ประธานมงคลที่คุณแอนทองประสมเลือกเสน่ห์ความมงคลจะน่าค้นหาแค่ไหนไปชมกันค่ะ และที่นี่คือ OLIVE DE CASA สาขารังสิตที่คุณแอนได้เข้ามาเลือกต้นมะกอกโอลีฟนั่นเอง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคะ ว่าต้นมะกอกโอลีฟที่คุณแอนเลือกนั้น หลังจากปลูกเสร็จแล้วจะออกมาสวยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ มาถึงพระเอกของเราวันนี้ต้นโอลีฟสายพันธุ์โอหิมปังกาเป็นต้นที่คุณแอนเลือกไปครอบครองนั่นเอง ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ลำต้นดูเก่าแก่ ลายไม้แบบโบราณ ใบแน่น พุ่มฟูสีเงิน ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยสมมงมากๆเลยค่ะ ทางเรามีทีมงานมืออาชีพในการดูแลต้นโอลีฟตั้งแต่จัดส่งพร้อมลงปลูกให้บริการ และคุณแอนทองประสมได้เลือกต้นโอลีฟจากสวน OLIVE DE CASA ของเรา เพราะเสริมความเฮงรับพลังบวก เรียกพลังงานดีๆ เติมเต็มให้มุมพักผ่อนในบ้านค่ะ ทางสวน OLIVE DE CASA ของเราขอขอบคุณคุณแอนทองประสมที่ไว้วางใจได้เข้ามาเลือกซื้อต้นโอลีฟฟอร์มสวยไปเป็นไม้ประธานมงคล เพิ่มพลังบวกให้กับบ้านค่ะ
แล้วกลับมาพบกับ Olive de Casa Diary ใน EP ต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ